นี่เป็นสถานที่ที่ผู้คนทั่วสารทิศต้องมีโอกาสเข้ามาสักครั้ง โดยเฉพาะการได้สัมผัสมนต์ขลังในตอนกลางคืน สวัสดีครับเพื่อนๆ เหตุมาจากว่ามีเพื่อนๆเข้ามาขอเลขเสี่ยงโชค จนถูกรางวัลที่หนึ่งจนเป็นกระแสทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบหลวงพ่อนิลมณีจำนวนมากในช่วงเวลาหนึ่ง วันนี้สบายใจสายมูขอพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศช่วงเย็น วันที่เราไปเป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้คนยังมีเข้ามากราบไหว้ตอนกลางคืนเหมือนเดิม แต่ไม่หนาแน่นเหมือนช่วง สองถึงสาม เดือนก่อน ไม่ต้องเข้าแถวเพื่อไปสักการะหลวงพ่อนิลมณีสามารถเดินเข้าไปได้เลยครับ แน่นอนวันนี้สบายใจสายมูได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อนิลมณีซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์แห่งนี้เข้าไปสวดคาถาชินบัญชรด้านในภายในโบสถ์มหาอุดแต่ก็ไม่ได้ขอเลขขอหวยมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับโบสถ์มหาอุดสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายที่พิเศษคือมีต้นโพไทรไกรกลาง ซึ่งเป็นรากไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมทำให้โบสถ์แห่งนี้ดูมีมนต์ขลังเพื่อนๆต้องไปชมด้วยตาตนเองถือเป็นอันซีนของจังหวัดสมุทรสงครามด้านข้างโบสถ์มีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและเหล่าทหารคู่พระบารมีและมีปูนปั้นเป็นช้างเผือกสำคัญในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเชือกหนึ่งมีชื่อว่านางพญาเสวกกรินีซึ่งเป็นลูกของนางช้างพญามงคลเสวตคชสารศรีเมืองตัวประเสริฐเป็นช้างของพระเจ้าฝางที่ถูกทัพของพระเจ้าตากสินมหาราชไล่ตีแต่ขณะนี้ขึ้นเมืองเหนือสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากราบสักการะหลวงพ่อนิลมณีก็อย่าลืมแวะเข้ามากราบขอพรบริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชและลอดใต้ท้องช้างเป็นช้างเผือกคู่พระบารมีของพระเจ้าตากสินด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจปักหมุดกดแชร์หรือเพื่อนๆท่านไหนที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แนะนำและอยากให้สบายใจสายมูเข้าไปเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดกับสบายใจสายมูมูในแบบสบายใจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ